พี่ชีพค่ะ
คะ
ตกลงนี่เราไปไหนกันคะเนี่ย
พี่จะพารถไปที่ที่เราไม่ต้องแคร์สายตาใครเลย
ที่นี่เหรอคะ
ที่นี่คือบ้านของเราไง ส่วนต้นลั่นทมต้นนี้ก็จะเป็นตัวแทนความรักของเรา
บ้านเราจากมุมนี้สวยจังเลยค่ะ แต่มีต้นลั่นทมตั้งอยู่หน้าบ้าน ไม่มงคลเลย
รถขารถใจเย็นๆก่อนนะคะ
เหตุผลอะไรที่มันต้องอยู่ที่นี่
ลั่นทมเขียนพินัยกรรมเอาไว้ ถ้าเกิดเราอยู่กับศพได้ครบหนึ่งร้อยวัน ทุกอย่างจะเป็นของเรา
ทำไมลั่นทมต้องให้พี่มาเฝ้าศพมันตั้งร้อยวัน ตายไปแล้วจะรู้อะไรได้
ลั่นทมเขาน่ากลัวกว่าที่รถคิดเยอะมากนะ
พี่ชีพค่ะ วาดรูปให้รถหน่อยได้ไหมคะ วาดรถให้สวยที่สุดเลยนะคะ
ชีพเพราะพี่เหรอ ถึงทำให้เธอต้องมีคนอื่น
พี่รู้ไหมเวลาผมอยู่กับพี่ผมเครียดแค่ไหน
ชีวิตของพี่ พี่มีแค่เธอเพียงคนเดียว พี่ทำทุกอย่างเพื่อเราสองคน พี่ขอแค่เธอมีพี่แค่คนเดียวบ้าง มันยากมากเลย
เรารู้ไหม คนเราอ่ะมักจะเลือกบางสิ่งมาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปเสมอ
พี่ให้โอกาสเธอมาหลายครั้งแล้ว แต่เธอก็ยังทำนี่
มาทำแล้วทำไมพี่ไม่ปกป้องรถบ้างอะพี่คิดว่ารถบ้าเหรอ ปล่อยกูกับผัวกูไปเถอะ
งั้นมึงก็ไปอยู่ด้วยกัน ตราบใดที่ฉันยังอยู่ เขาก็จะกลับมาหาฉันอยู่ดี